ก็เดี๋ยวพามาดูอะไรในห้องนะครับ ซึ่งมันเป็นศัพท์ที่เราก็น่าจะรู้ไว้บ้างนะครับ เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรพื้นๆอยู่แล้วนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ตรงนี้นะครับที่เราเห็นนะครับ อันนี้นะ อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือเตียงตอนไหมครับ เราเรียกว่า침대นะมันอาจจะรกสักนิดนึงนะ <laughs> อันนี้จะไปสนใจเลยนะครับ 침대นะครับ บน 침대ก็จะมีอะไรครับผม ก็จะมีนะ 베개นะ 베개ก็คืออะไรครับ หมอนนะครับ 베개นะครับ ก็คือไอ้ตัวนี้นะครับอันนี้นะครับ หมอนนะครับ 베개นะ 베개 세 개 있어요นะครับด้านบนโลกๆอย่าไปสนใจมันนะครับ 아이패드도 있어요นะฮะ 베개หมอนนะครับ แล้วก็อันนี้ผ้าห่มตัวนี้นะครับ ก็คือ이불นะครับ 이불ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ลืมนะครับตรงนี้นะครับ มันเรียกว่า침대 시트นะ อันที่เห็นนี่มันไม่ใช่ลายเตียงนะครับ แต่เป็นผ้าปูที่นอนนะครับ เข้าเซตนะครับ เราเรียกผ้าปูที่นอนนี้ว่า침대 시트นะครับผม ต่อไปนะครับ ก็มาดูตอนนี้นะครับ เราเรียกว่า커튼นะครับ 커튼ก็มาใช้เป็นคองกฤชนะครับ 커튼ก็คือม่านเองครับ ม่านเปิดโอ้แสบตาแสบตา โอ้มันยังทำไม่เสร็จนะครับทำไม่เสร็จนะ โอเค <laughs> 커튼นะครับ ตัวนี้เรียกว่า커튼นะครับ เป็นม่านเองครับ คราวนี้ม่านก็มาดูตู้นะครับ ตู้นี้เป็นตู้ที่กินพื้นที่มากเลย <laughs> เดี๋ยวลองเปิดให้ดูครับ ก็ยังจัดของอะไรใส่ไม่ครบนะครับ ก็จะจัดไปงั้น <laughs> มันก็เป็นเข้าเซตกันนะครับผม ตู้นี้นะครับ ตู้ใหญ่มากๆเลยครับ แบบวางลงไปห้องนี้แคบเลยนะครับ โอเค ในตู้เนี้ยนะครับ ถ้าเป็นแบบตู้เสื้อผ้าอย่างนี้เราเรียกว่า옷장นะครับ 옷장นะครับ เยย 옷장ก็นะครับ ตู้เสื้อผ้านะครับ ที่เปิดมันแบบกิ๊บเก๋มากเลยนะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ที่แรกผมนึกว่ามันเปิดยังไงนะ ก็มาถึง เอ๊ะ มันเปิดยังไงวะ พยายามรูปใหญ่เลยนะ รูปหาที่เปิด เปิดยังไง เปิด อ๋อ เปิดอย่างนี้ อ๋อ ที่แรกนะ ก็นี่เรียกว่า옷장นะครับ ในส่วนของกระจกนะครับ เรียกว่า거울นะครับ แล้วก็ในส่วนของพวกโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ เรียกว่า화장대นะครับ เพราะว่าพวกเครื่องสำอางอะไรก็คือ화장품นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือหยักนะครับหยักเป็นยาของลูกสาวนะครับ โอเค
สำหรับใครที่ดูแล้วโอ้มันเยี่ยมมากเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกระทืบไลค์ตึ้มเข้าไปนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เวลาที่ผมอัพลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามเพจด้วยนะครับที่ facebook.com/learnkorean2gether นะครับ หรือใครอยากจะมาติวข้อสอบก่อนไปทำงานที่เกาหลีก็สามารถเข้ามาติวฟรีๆได้นะครับ โดยค้นหาใน Google Map นะครับ ก็พิมพ์ Learnkorean 2gether แล้วกดตึ้งมันจะบรึกมาเลยนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า 그럼 다음에 시간 또 만나요. 안녕 สวัสดีครับ